สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พบกับช่องไทยอุดรในเก่าเด้อครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินตำเส้นหมี่นำกันครับพี่น้อง ตำเส้นหมี่แซ่บๆ มาครับ บัดนี้มาเบิ่งวิธีการตำกันครับ สูตรเด็ดเลยครับ ตำบักพริกตำกระเทียมก่อนครับพี่น้องเนาะ ตำพอมันแหลกจักหน่อยครับ ตามด้วยผงนัวนะครับพี่น้อง ขาดบ่ได้คือผงนัวครับ เพิ่มรสชาติแซ่บๆ นัวๆ ครับพี่น้อง ต่อมาก็น้ำตาลปี๊บพี่น้อง ตามชอบเลยครับ มักหวานก็ใส่หลายครับ ต่อมาก็ตำน้ำตาลที่เราใส่เมื่อกี้ครับ ใส่ผงนัวแล้วก็ใส่บักพริกกระเทียม ตำให้เข้ากันเลยพี่น้อง บีบบักนาวใส่แล้วพี่น้อง บักนาวช่วงนี้ถูกครับ ใส่บ่ต้องย้านเบิดครับ ส้มๆ แซ่บๆ ครับพี่น้อง ต่อมาก็สิ่งที่ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง น้ำปลาแดกนัวๆ ครับ ทีเด็ดเลยพี่น้อง โขลกให้เข้ากันเลยพี่น้อง ที่เราปรุงมาเมื่อกี้นี่ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ พอโขลกให้มันเข้าเครื่องแล้วก็ขาดบ่ได้คือบักเขือเลนพี่น้อง ใส่บักเขือเลนก่อนครับ เพิ่มสีสันให้มันน่ากินครับผม ต่อมาก็ใส่เส้นหมี่ที่เราลวกเตรียมไว้เลยครับ ต่อมาก็ใส่หมูลวกครับผม ที่เราลวกไว้ ลูกชิ้นลวก แล้วก็ผักบุ้งลวก ตามชอบเลยครับ โคเล่โคเล่มันเข้ากันเลยครับ โคเล่ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยพี่น้อง โอ้ แดงดีเป็นตาแซ่บคักครับ ตามด้วยผักหอมเปรย์ครับ ผักหอมใบเลื่อยเรานี่แหละครับ เพิ่มความหอมครับผม โคเล่ให้เข้ากันเป็นอันเสร็จพิธีครับ ตำเส้นหมี่ครับ ปกติเขาตำเส้นเล็กกัน มื้อนี้เราแหวกแนวนิดนึงครับ เป็นตำเส้นหมี่แซ่บๆ ใส่ปลาแดก โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำลายแตก มาครับ แซ่บๆ นำกันมื้อนี้